เมื่อวานนี้ให้ดูถึง สมเด็จเกศชโยนะที่ว่าเนื้อเก่า เนี่ยเราเข้าใจสูตรเนื้อแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เห็นสูตรเนื้อแบบนี้ ความเก่าแบบนี้ จะแท้หรือไม่มันอยู่ที่ประสบการณ์ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เราเจอพระเราดูว่ามันเก่า สูตรเนื้อเราไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมี สองสี่เก้าห้านี้เขาเรียกว่าเนื้อแก่น้ำมันตังอิ๋วนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ๋วปีเก้าห้าเห็นไหม ดูเนื้อหาดูกระบวนการผลิตการผลิตเนี่ยตัดข้างด้วยมือแล้วคุณก็จะเห็นว่า พระเจ็ดสิบสามปีเจ็ดสิบปีเนี่ยนะเนื้อหาความเก่าการล่องรอยต่างๆเนี่ยนะเราทำความเข้าใจได้ไหม เนี่ยลักษณะของพระไม่ใช้ เราเห็นอะไรใช่ไหม นี่ นี่นะเนื้อแก่น้ำมันนะ อ่าและองค์ที่สอง องค์ที่สองเนี่ย แบบนี้คือเนื้อแก่กล้วย นะ เนื้อแก่กล้วย นี่ คือถ้าคุณไม่มีเก้าห้าไว้เป็นสารตั้งต้นเพื่อเทียบ นะ คุณเห็นไหมว่า เนื้อเนี่ยมันแค่เจ็ดสิบปี สูตรเนื้อเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่า ต้นตำรับของวัดระฆังสูตรเนื้อประมาณนี้นะ นี่ถ้าเราไม่มีแบบนี้แล้ว เราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่อง นะเห็นไหมว่าพอใช้เนี่ยโอ้โหเนื้อเน่าเนื้อเน่าเห็นเนื้อนะเนื้อเน่าเนื้อเน่านะ แต่มันก็จะมี เอกลักษณ์ของการเป็นเนื้อผงเห็นไหมครับเห็นไหมบางคนบอกว่าเนื้อนี่มันเป็นเนื้อเรซิน มันไม่ใช่ไง นี่แหละครับนี่คือเนื้อของวัดระฆังเก้าห้า ที่เราอะ สับสนเพราะคนขายพระเขาบอกว่าหลังตาแผ่นดินนะครับเป็นพระเก๊ พอเขาบอกเป็นพระเก๊ปุ๊บ เขาไม่ซื้อขายนะมันก็จะเป็นหัวข้อเอ้ย แล้วมีแบบนี้เนี่ย นะเขาไม่เล่นกันเพราะมันขายกันไม่ได้อ้าว โอเค เอาถือว่าอันนั้นมันอีกคนละสาขาหนึ่งแต่สิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจก็คือว่า อย่างนี้ คือเนื้อของพระแท้เป็นพระเนื้อผงนะครับแล้วทีนี้อีกองค์หนึ่ง องค์นี้เนี่ยออกโซนขาวเห็นไหม ออกโซนขาวเนื้อแก่ผงพุทธคุณ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมถึงแม้จะออกโซนขาวแต่ เนี่ยความหนึกนุ่มของเขาเนี่ยพอเราส่องเนี่ยเราเห็นละ ว่าเนื้อหาแบบนี้มันเป็นพระ ก่อน สองพันห้าร้อย อ่าเพื่อนๆสังเกตดูนะ นี่ แล้วลักษณะเส้นซุ้มเห็นไหม ลักษณะเส้นซุ้มแบบนี้มันก็ไม่ได้นูนแบบยกเป็นคันนาใช่ไหม เห็นไหมเราเห็นเนื้อแบบนี้ปุ๊บ เราเข้าใจไหมว่า เฮ้ยสูตรเนื้อแบบนี้มันสูตรพระแท้นะเว้ย นะเนื้อหาสูตรนี้เป็นเนื้อหาของพระแท้ เนี่ย แล้ววัดระฆังไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่นะมันจะต้องมีสูตรประมาณนี้ นะครับ เห็นไหม เห็นไหม อ่าศูนย์อยากรู้ราคาเหรอครับ องค์นี้องค์นี้เป็นพระใหม่นะครับสวนเต่าเนี่ยพระใหม่ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆถึง สามสิบอ่ะ ก็ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท สามพัน นะครับ นะครับ อ่าแต่ผมไม่รู้ว่า อ่า วาระการสร้างวาระไหนของของวัดสุทัศน์นะ ใช่ไหม นี่นี่เป็นพระใหม่นะท่านท่าน นะครับ อ่าแล้วทีนี้ พอเรามาเจอแบบนี้อ่าแบบนี้ บางขุนพรหมศูนย์เก้าเห็นไหม อ่าบางขุนพรหมศูนย์เก้า เพื่อนๆดูดิ ความแห้งอ่ะสูตรเนื้อเหมือนกันแต่ความแห้งมันต่างกันเนี่ยเนี่ยมาดูความแห้ง ปึ๊บ นี่ เห็นนะ ความแห้งมันต่างกัน เห็นไหมเนี่ย โฟกัสมันไม่จับ เนี่ย นะกระบวนการผลิต บางขุนพรหมศูนย์เก้า ถ้าเทียบกับ เก้าห้า นี่เก้าห้าแบบแก่น้ำมัน เห็นไหมแก่น้ำมัน กับหลัง สองพันห้าร้อย เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่า พระก่อน สองพันห้าร้อย นะครับนี่ เห็นนะนี่สูตรเนื้อหาวัดระฆัง อันนี้ หลัง สองพันห้าร้อย นะครับบางขุนพรหมศูนย์เก้า เห็นนะ อ่าแล้ว พอไปเจอ เนื้อหาเก่ากึกแบบนี้โอ้โหสภาพพระแบบนี้ไอ้พิมพ์อะไรวะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราไม่ได้สนใจพิมพ์อ่ะเราดูเนื้อใช่ไหมเนื้อหาแบบนี้โอ้โหมัน มันเก๊ไหมหรือว่ามันแท้มันแท้เพราะอะไร มันแท้เพราะความเก่ามันแท้เพราะวิธีการผลิตมันแท้เพราะสูตรเนื้อเอาแค่สามจับสามจุดเนี่ย นะครับอ่ามันจะมีส่วนประกอบที่เป็นเม็ดดำเม็ดแดงหรือว่าเป็น เศษเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย ถ้าบอกว่านี่นะครับคือเศษพระกำแพงเพชรโอ้โหก็ดูสิว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเศษ พระกำแพงเพชร แหมมัน แต่สูตรเนื้อเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมสูตรเนื้อเนี่ยมาเทียบเทียบกับไอ้เก้าห้าแล้ว เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าความเก่ามันต่างกัน เห็นไหม เนี่ย ความเก่ามันต่างกัน เนี่ยเราเราเรารู้ดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้ละแต่พอมาเห็นแบบนี้ นี่นี่ นี่ เนื้อแบบนี้อ่า นะเห็นสูตรเนื้อแบบนี้แล้วเพื่อนๆเข้าใจไหม นะเมื่อเทียบกับองค์นี้นะครับเทียบกับองค์ขาวเนี่ย นะเฮ้ยมันมันเนื้อเดียวกันนะแต่ความเก่ามันคนละยุคเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม ดูเนื้อเดิมๆเขาให้ได้เนี่ยนะนี่เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบปีแล้วพอมาดูองค์นี้นะ เนี่ย เห็นสูตรเนื้อ เห็นสูตรเนื้อแล้ว เราแยกออกใช่ไหมว่านี่มันไม่ใช่ปูนปัตเตอร์นะ นี่มันเป็นพระเนื้อผงนะ นี่ พอแยกเนื้อออกได้แล้ว นะ เห็นไหม การแห้งเซ็ตตัวเขามันมันต่างกันอ่ะ อ่ะเห็นไหมพอดูแบบนี้เราก็รู้แล้วว่า นิก เจ็ดสิบปี และแบบนี้มันจะกี่ปีนะถ้ามันเก่ากว่า สองพันห้าร้อย เก่ากว่า สองพันห้าร้อย มันแท้อยู่แล้ว ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าด้วยความที่ว่าลักษณะพิมพ์ทรงแบบนี้เนี่ยมันเป็นของเกศชัยโย เมื่อเป็นของเกศชัยโย เราก็จะอนุมานว่าเกศชัยโยเนี่ยนะมันสร้างทันสมเด็จโตมันก็ต้องมีอายุร้อยห้าสิบปีขึ้นไปใช่ไหม แต่เราต้องทำความเข้าใจอีกนิดนึงนะว่า มันมีการสร้างกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่า เหตุที่สร้างพระยุคหลังๆเนี่ยนะเขาสร้างเพื่ออะไร สร้างเพื่อแจกเนี่ยเดี๋ยวดูองค์นี้ชัดๆเพื่อนๆดูนะ ดูเนื้อหาแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าความเป็นพระแท้เนี่ยนะ นะความเป็นพระแท้พระเก่า ความเก่าอ่ะมันทำให้เกิด คำตอบ คำตอบมันอยู่ที่พระ อ่าถ้ามันไม่เก่า มันก็จะไม่มีสภาพแบบนี้ครับ นะ ถ้าพระใหม่อย่างที่ผมให้ดูอะว่าบางขุนพรหมศูนย์เก้าเนี่ย เนื้อหามันมันต่างกันเนี่ย ศูนย์เก้าเนื้อมันยังใหม่ใช่ไหมอย่างเงี้ยเนื้อใหม่แต่พอมาเจอแบบนี้เนื้อมันเก่ากันเยอะ เก่าเยอะจนว่าเราดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้อะ ใช่ไหมอ่าพอเราลงกล้องเนี่ยปุ๊บเราเห็นเลยว่าอะไรเกิดขึ้น กระบวนการผลิต แบบนี้ ความแห้งแบบนี้ นี่ เห็นไหม คือคุณไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเป็นทันสมเด็จโตอะไรหรือเปล่าหรอก แต่คุณค้นหาคำตอบของความเป็นพระแท้ก่อนว่าพระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่มีเก๊ ไม่มีเก๊แล้วเราก็มาไล่ดูความเก่า นะว่าความเก่าแบบนี้มันจะอยู่ในยุคไหนยังไงนะ ผมเจอแบบนี้ เจอแบบนี้ นะเออเฮ้ยอะไรเก่ากว่ากัน อ่า แล้วเจอแบบนี้เออเฮ้ย อะไรเก่ากว่ากัน นะเนี่ยเราดูเฉพาะด้านหลังนะ อ่าถ้าเราสงสัยไหมเราพลิกดูเฉพาะด้านหลังเนี่ย เห็นไหม พอเราดูเฉพาะด้านหลังเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่า พิมพ์มันไม่สำคัญเท่ากับเนื้อ ใช่ไหมเมื่อรู้เนื้อแล้ว เราก็จะรู้เลยว่า ความเก่า นะความเก่ามันจะบอกว่าเอ้ย เนื้อแบบนี้นะครับอ่า เก่าแบบนี้นะครับ อ่ามันเก่ากว่าเก้าสิบห้าหรือเปล่าใช่ไหมคือถ้าคุณไม่มีตัวเทียบเนี่ยคุณจะไปไม่ไกล และจะไม่เข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายว่า ทำไมเราต้องมีตัวเทียบครับ เพราะตัวเทียบเนี่ยมันจะบอกเราว่า พระองค์นี้ มีอายุประมาณเท่าไหร่ เกิดจากสภาพการเปลี่ยนแปลงไง นะเนี่ยโอ้โห เนี่ย เพื่อนๆ เห็นไหม เนื้อหาแบบนี้ โอ้โห เนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาเขาเนี่ยทำจากอะไร เราไม่รู้ไม่เป็นไร แต่เรารู้ว่า เนี่ยพอเขาแห้งแล้ว นะ เขาแห้งเนี่ย เขาเกิดอะไรขึ้น เนื้อหา นี่ นะ สูตรเนื้อแบบนี้ นะก่อน สองพันห้าร้อย โอเค ไปเคลียร์กองประคองชีวิตมาเจอเนื้อหาแบบนี้ โอ้โหการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ คุณได้แล้ว คุณได้ของแท้ที่สร้างก่อน สองพันห้าร้อย นะครับแล้วคุณก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นตัวเปรียบเทียบ เมื่อคุณมีแบบนี้เปรียบเทียบคุณรู้ได้เลยว่า เฮ้ย สูตรเนื้อแบบนี้มันคือสูตรของวัดระฆังนะ ปุ๊บได้สูตรวัดระฆัง เนี่ยได้มา เฮ้ยแบบนี้เขา เขาไม่เล่นเขาไม่เล่นไม่เป็นไรเนี่ยแต่คุณเข้าใจไหมว่า เนื้อหาแบบนี้ นะเนื้อหาแบบนี้มันเป็นเนื้อหาของพระแท้นะเอกลักษณ์ของพระแท้ มันอยู่ที่ นะ คุณเห็นแบบนี้คุณดูออก คุณดูออกคุณเข้าใจ คุณจะมีความสุขกับการ ส่องพระ นะ เห็นนะว่าเนื้อแบบนี้ อ่าอย่างน้อยเลยนะ มันเก่ากว่าเก้าสิบห้าไหมเก่ากว่าสิ ถ้าคุณมีเก้าสิบห้าคุณถึงจะจะเทียบได้อะ เนี่ยคุณมีเก้าสิบห้าคุณเทียบได้เลยว่าสูตรเนื้อเดียวกันแต่ความเก่ามันคนละยุค นะ สูตรเนื้อมันเดียวกันแต่ความเก่ามันคนละยุค แล้วทำไมมันถึงเป็นไปได้ว่าสูตรนี้นะถึงมาสร้างในยุคของหลวงปู่นาคและแบบนี้ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเป็นหลวงปู่นาค เห็นไหมอ่า หลวงปู่นาคท่านไม่ได้สร้างแค่เนื้อเดียว แล้ววาระก็มันมีวาระอีกหลายวาระใช่ไหมอ่าทีนี้เราก็ไปไล่ดูแต่แบบนี้เนี่ยที่ผมบอก นี่มันเป็นเก้าห้า อ๋อ นะเห็นไหมเนี่ย เอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้ นี่ ความเก่า มาแล้วกระบวนการผลิตอย่างที่ผมบอก นะกระบวนการผลิตขอบข้าง นี่ถ้าเราเห็นใน ในพระยุค เดิมๆตั้งต้นเนี่ยมันไม่ใช่ขอบตัดมือนะ เห็นนะ เออลักษณะขอบข้างเนี่ยมันมันไม่ใช่ตัดมือนะ มา เนี่ย แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ขอบขอบข้างแบบสำเร็จรูปอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่าเส้นซุ้มมัน ลักษณะเส้นซุ้มมันแตกต่างกับพระยุคดั้งเดิมละ นะมันตั้งชันแล้วองค์พระเนี่ยลึก คมชัดลึกเลยนะอ่า เนี่ยอันนี้เก้าห้าเราเห็นใช่ไหมเก้าห้าซึ่งไปเป็นต้นแบบของวัดปราสาทบุญญาวาสสมเด็จวัดปราสาทก็มีพิมพ์นี้นะครับเนื้อหาก็คล้ายๆกัน นะแต่เนี้ยเรารู้ว่าเป็นของหลวงปู่นาคอ่ะ เดี๋ยวให้ดูองค์นี้องค์นี้ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อฟ้ามนะครับเนื้อฟ้าม ซึ่ง เพื่อนๆดูนะ อ่าเนื้อฟ้ามแบบนี้ เซียนไม่เล่น ถาม ถามว่าทำไมถึงไม่เล่นเขาบอกว่านี่คือพระเก๊ แต่ถ้าเพื่อนๆพิจารณานะรูปแบบ เนื้อหา การผลิตแบบนี้ เนี่ย ความเป็นพระแท้มันอยู่ตรงไหน เราลองดูว่าองค์นี้นี่มันแท้หรือไม่แท้ ใช่ไหมครับอ่าถ้าเราอธิบายได้อย่างที่ผมบอก เอ๊ะไอ้นี่มันพิมพ์อะไรนะเนี่ยเกศบัวตูมใช่ไหม เห็นนะ เออ หนึ่งเลย รูปทรงของพระเนี่ยมันสมส่วนอะนะมิติระยะห่างการจัดวางอะไรเนี่ย อ่าเป็นพระยุคใหม่หรือยุคเก่า เราต้องทำความเข้าใจว่าถ้าพระสร้างก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่มีพระเก๊ นะครับพระเก๊สร้างหลัง สองพันห้าร้อย โอเคนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ